สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน คุณกำลังรับชมรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพจำกัดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้วันแม่เข้าไปเต็มที่แล้วนะครับ ผมว่าเรามาทำอะไรให้คุณแม่ชื่นใจกันดีกว่า โดยใช้ดอกมะลิซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ที่มีสีขาวบริสุทธิ์และก็มีกลิ่นหอมนะครับ จะเป็นอะไรนั้นผมว่าติดตามชมกันดูดีกว่าครับ
แจกันดอกมะลิที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นแจกันมะลิร้อยกิ่งเล็บครุฑค่ะ อาจารย์อมรพรวงฟักจะเป็นผู้สาธิตถึงวิธีการทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ โดยจะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ แจกันทรงเตี้ย ก้านผักตบชวา ดอกมะลิ กิ่งเล็บครุฑ กุหลาบสีชมพู กรรไกรตัดกิ่ง และก็ที่พรมน้ำค่ะ
การร้อยมะลิกับกิ่งเล็บครุฑนะคะ การร้อยมะลิกับกิ่งเล็บครุฑนั้น เป็นการร้อยที่ใช้ดอกมะลิจำนวนไม่มากนะคะ กิ่งของเล็บครุฑที่เราใช้ในวันนี้เป็นใบเล็บครุฑชนิดใบฝอยนะคะ ตัดกิ่งของเล็บครุฑให้มีความสูงพอเหมาะกับแจกัน ลิดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะคะ เหลือส่วนที่เป็นก้านของใบไว้ด้วยนะคะ เก็บส่วนนี้แช่น้ำไว้ก่อน เรามาเตรียมดอกมะลิกันนะคะ ดอกมะลิที่ใช้ในวันนี้ปิดขั้วกลีบเลี้ยงออกไปนะคะ เมื่อได้มากพอกับความต้องการของเราแล้ว ก็นำไปร้อยกับกิ่งเล็บครุฑที่เตรียมไว้ นะคะ พักส่วนที่เตรียมนี้ไว้ก่อนนะคะ ก็มาเตรียมแจกันกันอีกทีหนึ่งแจกันถ้าใช้เป็นแจกันปากกว้างนะคะ เราก็อาจจะใช้ผักตบชวาเป็นเครื่องช่วยยึดก็ได้นะคะ ใส่ผักตบชวาให้เต็ม ตัดส่วนที่เกินปากแจกันออกไปนะคะปักกิ่งเล็บครุฑกิ่งแรกลงไปนะคะ กิ่งแรกที่เราปักลงไปนั้นให้มีความสูงประมาณ2เท่าของแจกัน กิ่งอื่นก็ลดหลั่นกันลงมานะคะ อาจจะใช้ดอกมะลิที่ร้อยกับกิ่งเล็บครุฑอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือถ้าต้องการเพิ่มความสวยงามยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะใช้ดอกกุหลาบสีชมพูปักแซม กับกิ่งเล็บครุฑนี้ ก็จะได้เป็นดอกไม้ปักแจกันอีกชนิดหนึ่งค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่มีราคาค่างวดอะไรมากนักนะครับ แต่ความปลื้มใจความภูมิใจนี้ย่อมมีเหนือกว่าจริงไหมครับพรุ่งนี้พบกับรายการของเราใหม่นะครับ เราจะใช้ดอกมะลิปักแจกันในรูปแบบอื่นๆอีกครับ อย่างน้อยก็ทำให้คุณแม่รักเรามากยิ่งขึ้น แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ